คนที่ ชอบมีงานวันเกิดอะไรอย่างนี้คนเยอะๆอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กอ่ะ ไม่เคยมีงานวันเกิดเลยเชื่อไหมจนมากระทั่งแบบเริ่มเป็นดาราแล้วก็ต้องแบบ เริ่มแบบต้องเริ่มมีอีเวนต์แล้วเพราะว่าดาราคนอื่นเขามีกันเนาะเราก็เลย ก็ต้องเริ่มมีแล้วแล้วก็โอมรู้สึกว่า เหมือนความเป็นตัวตนของโอมและบ้านโอมรู้สึกมันคือความเรียบง่ายซึ่งโอมอะไม่รู้หรอกว่าคือทุกคน expect อะไรจากงานวันเกิดโอมหรือเปล่าแต่โอมอยากให้มันดู casual แล้วก็มีความเป็นแบบ family เหมือนที่โอมชินแล้วกันเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กโอมก็ชอบทำบุญวันเกิดอยู่แล้วโอมตื่นกี่โมงตื่น7 โมง 7 โมงมาถึงที่นี่8เหมือนกันอะไรแบบนี้ มาโขกหน้าดิ โอ้โห ฉันไม่ได้ตื่นแล้วหน้าตาอย่างนี้นะเธอ <laughs> อะไรนะ เซ็กซี่ขี้เหงาเอาแต่ใจเหมือนเดิม <laughs> ฮะ เหงาบ้างเป็นบางเวลา ปกติ นั่นแหละคือ อืม คือ เหมือนเมื่อกี้ที่ได้อธิษฐานอ่ะ โอมอะไม่ ลึกๆแล้วโอมก็ไม่รู้หรอกโอมต้องแบบขออะไรนึกออกปะเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างพอใจกับตัวเองตอนนี้แล้วแต่ว่า สิ่งที่โอมขอเมื่อกี้คือเหมือนตั้งแต่โอมมาทำหน้าที่ตรงนี้โอมแค่รู้สึกว่า มันมีภาระที่เราต้องแบบ แคร์แบบไม่ใช่แค่ตัวเราและครอบครัวแล้วคือมันมีคนที่ดูเราอยู่ซึ่งโอมมาขอให้ตัวเองมีสติเยอะๆแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดก่อนเพราะว่า โอมอย่างแรกคือ เชื่อแหละว่า ทุกคนดูโอมทุกคนก็แบบ อยากมีความสุขใช่ไหมโอมมันก็ไม่ได้อยากทำให้ ความสุขของทุกคนนะแบบรู้สึก fail หรืออะไรกับมันก็ซึ่งคือตัวโอมเองนั่นแหละแล้วโอมเองก็ ต้องตอบแทนทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนก็ support โอมอะไรแบบนี้ปีนี้มี plan อะไรไหม คิดว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแหละในฐานะนักแสดงและการคนของทุกคนโอมอะ ก็มีเรื่อง ตั้งแต่มาทำงานตรงนี้เต็มตัวแล้วงานที่มันออกมาก็ผลงานหลายอย่างโอมรู้สึกว่ามันก็มีบางส่วนของโอมเองที่ยังต้องพัฒนาอีก แล้วก็ ไม่ใช่ในฐานะแบบ ดาราแต่ในฐานะนักแสดงอะโอมก็ยังไม่ได้รู้สึก complete ว่าโอมเป็นนักแสดงที่เล่นออกมาดีขนาดนั้นซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของโอมแล้วกันเพราะว่าอยากให้ทุกคนจากมีความสุขจากการ ดูผลงานโอมในฐานะนักแสดงอยากให้ตัวเองโดนจดจำในฐานะนักแสดงที่ดีเหมือนกันเพราะว่า ไหนๆโอมก็มาทำงานตรงนี้แล้วก็อยาก ทำ หน้าที่นี้ทำอาชีพนี้ให้มันดีที่สุดไปเลยเพราะว่าเราเลือกมาแล้วอะไรแบบนี้เอาแล้วคนนี้ถาม โอเค บ้า หลังจากที่มีใครดูแล้วบ้าง <laughs> เสียงเบาเลย โอเค หลังจากที่ปล่อย EP 1ออกมาสำหรับโอมอะรู้สึกว่า พอใจนะ พอใจในสิ่งที่ออกมาแล้ว แต่ ถามว่ามันก็มีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละที่แบบรู้สึกกับตัวเองว่าแบบ การแสดงของเรามันก็ยังไม่ได้แบบ complete ขนาดนั้นแต่ว่า ก็ แต่โอมรู้สึกว่ามวลรวมอะเรื่องมันก็น่ารักดีอะไรอย่างนั้นซึ่งก็อยากให้ดูทุกคนดูแล้วมีความสุขนะเพราะว่ามันก็เบาสมองจริงๆอะมัน feel ว่าเมื่อวานก็นั่งคุยกับพี่มาร์คอยู่ว่าแบบมันก็ feel แบบ ซีรีส์เกาหลีเนาะแบบ ห้องไมโครเวฟกับแบบนางเอกขี้วีนอะไรอย่างนั้นนะ ก็คือ <laughs> ก็รู้ว่าเขาเขียนมาจากชีวิตจริงแต่ไม่คิดว่าจะจริงขนาดนี้ไงตอนเล่นออกมาแล้ว ว่านะคือผมว่า EP 1มันก็เล่าตามใน trailer เลย ซึ่ง ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยโอรู้สึกว่ามันยังไม่ออกหรอกแบบสีสันของเรื่องอ่ะมันยังไม่ออกมาเต็มที่นะโอมคิดว่าความสนุกความลูกล่อลูกชนอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ใน EP ต่อๆไป แต่โอมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะ ที่คนจะได้จากซีรีส์เรื่องนี้หนึ่งคือมันคือความใหม่ของมาร์คโอม เรื่องแรกเคมีที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอย่างที่สองคือ มันเป็นซีรีส์ที่แบบเบาสมองอะซึ่งซีรีส์จะอาจจะทุกคนเห็นว่าแบบ มันมีแต่เรื่องแบบเครียดๆนะช่วงเนี้ยซึ่งเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดไปกว่าเดิมก็แวะมาพักใจที่ซีรีส์ของ มาร์คโอมได้คือ ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนแบบ แบบ ดูแล้วแบบอุ๊ย ชอบจังเลยซีรีส์อันดับหนึ่งแค่หวังว่าแบบทุกคนดูแล้วสบายใจแค่นั้นมันคือ agenda ของมาร์คโอมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะว่าเหมือนที่คุยกันอะคุยกันตั้งแต่แรกกับพี่มาร์คอะว่า เราสองคนมีอะไรดีที่จะทำให้ คนอะติดตามเราแล้ว มันเป็นอะไรเป็นจุดขายของพวกเรา หนึ่งคือ ความตลกอยู่แล้วของพี่มาร์คสองคือความสุขซึ่ง มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ ผมกับพี่มาร์คแล้วก็ทาง ทุกทีมอะ แบบพยายามจะ develop จุดนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดมากกว่าอยากให้ทุกคนดูแล้ว happy อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจได้ยินในเรื่องไปแล้วใช่ไหมวิลเลียม ทั้งผมกับพี่มาร์คผมคิดว่า <laughs> เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ แล้วเรื่องนี้ขอเคลียร์ใจก่อนนี้ใครในนี้ไหมที่คอมเมนต์ว่า ตอนแรกนึกว่าวิลเลียม ใน MV นั้นอะ อะไรนะ <laughs> ไม่ก็ตลกดีแล้วผมกับวิลเลียมก็หน้าเหมือนกันจริงๆแต่ไม่เหมือนกันที่เสียงแค่นั้นเอง โอเคครับก็ขอบคุณมากครับก็ตั้งใจครับผมผมกับพี่มาก็ เรียนร้องเพลงกับสุดฤทธิ์อะช่วงเนี้ย <laughs> ถ่าย MV ไปหมดแล้ว ถ่ายไปหมดแล้ว จริงๆถ่ายพร้อมกันหมดเลย MV 3เพลง อืม ใช่ครับ มี3เพลง3เพลงเท่านั้น You have done for me. As an actor who worked in Thank you ขอบคุณแรก ได้ I want you guys to know I love all the fans and I can feel all the love and support you guys are giving to me. I might not be react to all of your posts, of your story, but I read it, I knew it, I feel it. Thank you so much. <laughs> Okay, I think ไม่มีมอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบคนอื่นอวยพรยังไม่มี อะไรนะ <laughs> น่าจะไม่มีก็มีคำถามอะไรไหมครับโอมอยากตอบโอมเป็นคนให้คิด topic พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าให้ตอบได้อยู่ เต้นนี่ก็ คิดว่างาน เออ งานถ้ามีได้ขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยโอมคิดว่าได้เห็นแน่นอนก็ต้องดู เร็วๆนี้อาจจะไม่ครับอาจจะไม่เพราะว่าแต่ว่าโอมคิดว่าโอมคุยกับพี่มานะโอมรู้สึกว่า skill ร้องโอมกับพี่มาร์คมันดีขึ้นเยอะแล้วนะตอนเนี้ยเออจากเมื่อก่อนที่มันแบบ ฟังไม่ได้เลยตอนนี้มันเริ่มฟังได้แล้ว อืมมันก็เลยแบบดี ครับ ตอกตอกแตกมาทำไม
โอเค สาธุชนทั้งหลาย สวัสดีจ้า เอาแล้วบอกธีมขาวฟ้าไปใส่ยีนมา
ก็จะได้เด่นสุดไง
ขออนุญาตนะฮะ เออโอเค ดีกว่าก้ม แปลกๆเหมือนกันนะทำท่านี้ในวัดเนี่ย มันเหมือนว่าเราจะสนทนาธรรมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ Happy Birthday น้องโอมด้วย โหมากันเยอะมากเลยเนี่ย ดีใจดีใจที่คนมาเยอะขนาดนี้เนาะแบบหลายๆคนที่ชอบได้ไม่รู้พูดอะไรดีอ่ะ แม่สวัสดีนะครับแม่พ่อสวัสดีนะครับ หมายถึงว่าจะให้เขาทิ้งได้ไงเพราะถ้าเขาทิ้งไปเราก็ไม่มีเคสรักษารากฟันไง เราก็ต้อง keep contact ไว้ไงถูกปะล่ะ
ครับผมเดี๋ยวมันก็กลับมา
เออ ได้ดูกันทุกคนไหมเมื่อวาน ชอบไหมชอบไหม ชอบจริงใช่ไหม มันเบาๆแปลกๆก็เลยไม่มั่นใจ จริงๆพอดูผมเราสองคนดูไปจริงๆมันมีความแบบ เหมือนซีรีส์เกาหลีเหมือนกันนะ มันรู้สึกแบบว่าเหมือนซีรีส์เกาหลีที่แบบคือพระเอกมันแบบคลั่งรักมากแบบ ยอมทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบ ให้คนนี้อยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย
นายก็เชิดนะ
นายเอกก็เชิดเกินขี้วีนมากนะนายเอก นายเอกขี้วีนอยู่นะ ก็ต้องดูไป EP 2อาจจะแบบไปบวชแล้วก็ได้ว่าไม่ยอมละ อะไรแบบปงไม่วีนเกินบวชดีกว่า อ่ะปีนี้อายุ23 ปี
ครับ
เป้าหมายในชีวิตนี่ผมเป็นพิธีกรให้เลย
นี่
เพื่อแฟนคลับเขาอยากถามแต่เขาไม่กล้าถามไง
เมื่อกี้เพิ่งไปเปิดไปว่าเอองานหน้าเดี๋ยวจ้างพิธีกรดีกว่าเพราะว่าพูดคนเดียวไม่ค่อยเก่ง
บ้าฝึกดูมันทำได้ปกติก็พูดคนเดียวแต่เจอคนเยอะไม่กล้าพูดได้
อ๋อ
แต่หน้าผมเต็มอยู่นะวันนี้
ว่าไงครับ ฮะ
หน้าผมเต็มเลยนะ
แต่งเอง
รู้เห็นดิฉันก็งงแต่มีช่างหน้าช่างผมเลยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ยไม่ได้เลย
อืมว่า
ก็ เดี๋ยวถามเป็นพิธีกรให้แล้วกัน
ครับผม
ปีนี้อายุ23 ปีบริบูรณ์แล้ว
อืม
เป้าหมายในชีวิตในปีนี้
เป้าหมายชีวิตในปีนี้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
หน้าที่ หน้าที่นี้หมายถึงว่า
คือผม sign up กับการเป็นนักแสดงแล้วไง
อืม
นึกออกว่าคือเหมือนแม่ก็สอนไว้เวลาทำอะไรก็จะทำตั้งใจเต็มที่อย่าให้มันเสียเวลา
อืม
นึกออกว่าก็อยากทำออกมาให้ดีแล้วก็ เรื่องความสุขอะโอมรู้สึกว่าโอมไม่ต้องขอให้คนมีความสุขเพราะโอมเป็นคนมีความสุขทุกวันอยู่แล้วอะเออโอมสามารถมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนึกออกปะเออ
อืม อืมอืม
ถ้าไม่ใช่งานเหรออย่างคุณมีปะ
อย่างผมเหรอ อืมมีนะโอ้มีที่ถ้าไม่ใช่งาน
อืม
อ่ะแล้วไปสัมภาษณ์ผมซะแล้วอ่ะนี่มันเกิดคุณผมอยากรู้ของคุณ
เป้าหมายที่ไม่ใช่งานเหรอ
อืม
อืม คงเป็น
ไม่มีก็บอกไม่มีได้นะ จริงๆไม่มีก็
คือมันมีแต่ทำแต่ไม่รู้จะพูด
เออ
topic ไหนดี
อ่า
อยากเป็นคนที่เก่งขึ้นแล้วกัน ไม่ใช่แค่แบบ ทำงานนึกออกปะชีวิตส่วนตัวชีวิต
อืม
งาน part อื่นของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากเป็นคนที่
อืม
ทุกคนอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
เออ
นะ
มีความสุขไหมอะโย
เบาไหม
<laughs> มีคำว่ามีแหละ <laughs> มีอยู่แล้วไม่มีเขาไม่มาหาขนาดนี้หรอกนี่มันหยุดวันเสาร์เขานอนอยู่บ้านกันนี่เขาออกตื่นแต่เช้ามาทำบุญตื่นแต่กี่โมงครับ ตี 5เวอร์ถามจริง ยังอยู่แค่ไม่ได้ปล่อยลงไปด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เราปล่อยปลานะแฟนคลับทักเราอีกที
เออ เออแต่เขาซื้อปลามาแล้วใช่ไหม
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ได้ไปดิไปดิไปดิ
ได้เราจะไปยังครับ
นี่ปลาพันอะไร
ฮะ
พันอะไร
ปล่อยฉลาม
จริงไหมเนี่ย
เออ
ปล่อยฉลามเหรอ
เออฉลามกับปลาไหลไฟฟ้า
ไม่ได้มันอันนี้มันวงจรมันไม่ได้อย่างงี้
ล้อเล่นก็ปล่อยปลาดุกไปช่อนปลาหน้าเขียงไง
นี่เคยไปปล่อยปลาดุกที่ทะเลใช่ป่ะ
อ่ะ
เอาปลาดุกไปปล่อยที่ทะเล
แล้ว
เออ อะไรนะไม่บาปตอนแรกคิดว่าจะโดนมันอยู่ได้นะ
เหรอ
เออคิดว่าจะโดนแบบฉลามกิน
แต่เขาห้ามปล่อยปลาที่เรากินนะรู้ยัง
เออเขาเร่งแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาแต่เล่าเรื่องปลาดุกซะหน่อย
แต่ ไม่แต่ว่าเอาจริงๆโอกับพี่มาชอบ
อยากจะเล่นมุกซะหน่อยแต่อดอ่ะ
จริงอ่ะ โอกับพี่มาชอบกินปลาดุกมากนะ
เออชอบกินปลาดุกมาก
ใช่เราสองคนอ่ะตอนอยู่กองไงก็สั่งปลาดุกมาคนละตัวก็นั่งกินกันคนละตัว
อืม
ถึงมันอาจจะขัดกับลุคพวกเรา
แต่เราก็ไม่ควรพูดเรื่องกินปลาดุกในวัดเท่าไหร่เพราะมันเออมันอาจจะแบบว่านิดนึง อ่ะอวยพรแฟนคลับสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปปล่อยปลา ไอ้เราจะอวยพรทำไมวะ อวยพรโอม
วันเกิดนี่
ก็ อย่างที่บอกไปอวยพรแบบจริงๆเลยนะอันเนี้ยคือ23 ปีเนี่ยถ้าย้อนกลับไป ในตัว มาร์คตอนอายุ23ก็อยากให้โฟกัสแบบว่าขอให้เรื่องสุขภาพ สำคัญมากๆแล้วก็ เรื่องการใช้เวลากับ ครอบครัวแล้วก็ คนที่เรารัก เยอะๆแล้วก็ จริงเรื่องงานก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันแบกไว้มากตอนอายุ23เนาะก็ อยากให้ คาดหวังกับมันได้แต่ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันล้วนดีทั้งหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนถูก กำหนดมาแล้วว่ามันต้องเกิดแบบนี้ให้ทำใจยอมรับมันในสิ่งที่เกิดแล้วไปข้างหน้าต่อ
อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันจะมีอีกมากมายเลย ก็ให้รับมือกับมันให้ดีแล้วก็
อืม
ถ้ามันมีปัญหาก็แค่แก้ไข
อืม
ถ้ามันดีก็ให้ภูมิใจกับตัวเอง
อืม
แล้วก็อยากเน้นย้ำเรื่องสุขภาพแหละอยากให้แบบดูแลเรื่องสุขภาพดีๆต่อจากนี้มันอาจจะ เกิดการพักผ่อนน้อยหรืองานมันอาจจะเยอะขึ้นหรือมันอาจจะไปเจออะไรก็แล้วแต่ปัญหาทุกอย่างมันมีปัญหาในทุกๆวันอยากให้ เตรียมรับมือมันแล้วก็ประนีประนอมกับมันเยอะๆจ้ะแค่นี้
อืม
ครับเหมือนคำสั่งเหรอไม่เหมือนอวยพรนะ แล้วจ้า ถ่ายรูปก็มาด้วยไหมหรือว่าเอามาด้วยเหรอโอเค อะไรนะ ถ้าหอมสักฟอดนี่โอเคไหม ในวัดใช่ไหม
พระประธานนี่
อะไรนะ พี่แล้วขออะไรขอ หอมแก้มเหรอ แต่น้อยไม่หอมเหมือนปีที่แล้วอ่ะ แต่ในวัดเหลือที่จะเอาไงดีกัน เดี๋ยวหลวงพ่อก็สะดุ้งหมดไม่ได้ไม่ได้เราต้อง อ๋อจะเอาให้ได้เลยเดี๋ยวต้องตอนเดินไปหน้าวัดเลยนะ ไม่เดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวหาว่าไปกินข้าวซื้อคือผมอะ ได้คือผมว่าเลือกคือผมเป็นคนไม่ให้ของขวัญแล้วผมก็ไม่เคยได้รับของขวัญจากครอบครัวครอบครัวผมแบบทุกวันเกิดอะ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
ปีนี้ต้องมีนะแม่ แต่ว่าครอบครัวมาจริงๆหมายถึงว่ามาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาแบบว่าได้รับของขวัญในวันเกิดแต่ว่าเราจะใช้เวลาในวันเกิดทุกครั้งคือทุกครั้งเราต้องเจอพร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันผมกับบ้านเราเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะซื้ออะไรให้แล้วก็ตอนวันเกิดมาก็ไม่รู้มาอยากได้อะไรจากผมเลยนะหมายถึงว่าจากใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแค่แบบอยากใช้เวลาด้วยกันโอเคถ่ายรูปเถอะเดี๋ยวยาวมา ครับ